สรุปนะคะ ทฤษฎีของพหุปัญญาของการ์เนอร์พูดไว้ แปด ด้านคือ หนึ่ง ด้านภาษา คือการเล่านิทานให้เด็กฟัง สอง ด้านตรรกะคณิตศาสตร์ คือให้เด็กไปจับสิ่งของที่ตนเองสนใจที่เกี่ยวกับของเล่นและของใช้มาค่ะ
สาม ด้านปัญญาด้านมิติสัมพันธ์ก็คือการตอบจากคำถามที่ได้รับก็คือ การโยงภาพการต่อลูกปัด สี่ ปัญญาด้านร่างกายคือการเคลื่อนไหว จะมีการต่อเท้าก็คือจะต่อเป็นเลขศูนย์แล้วก็เลขแปดเพื่อพัฒนาสมองและฝึกการมีสมาธิค่ะ
ห้านะคะก็คือปัญญาด้านดนตรีก็คือจะฝึกให้เด็กจับจังหวะที่ครูเคาะค่ะ เคาะหนึ่งจังหวะคือกระโดดไปทางด้านซ้าย เคาะสองจังหวะ คือกระโดดไปทางด้านด้านขวาค่ะ
หกนะคะ ปัญญาด้านมนุษย์มนุษยสัมพันธ์นะคะ คือการแบ่งกลุ่มนักเรียนออกเป็นสองกลุ่มค่ะ ในการร้อยลูกปัดค่ะ
เจ็ดนะคะ ปัญญาด้านเข้าใจในตนเองคือโยงภาพให้ถูกต้องและเห็นคุณค่าในตนเองค่ะ
แปด การเข้าใจสภาพแวดล้อม คือการที่เด็กรู้จักกฎระเบียบของห้องและอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้ดี
จากการศึกษาของทฤษฎีพหุปัญญานะคะ ได้มาจากคลิปวิดีโอของโรงเรียนบางพลีศึกษา จังหวัดสมุทรปราการนะคะ คือการสอนของทฤษฎีของพหุปัญญานะคะ จะให้เด็กได้เก่งหนึ่งด้านหรือสองด้านเท่านั้นนะคะ เด็กจะไม่สามารถเก่งไปทั้งหมดถึงแปดด้านค่ะ เด็กบางคนอาจจะเก่งทั้งสองด้านเลยก็ได้ หรือเด็กบางคนอาจจะเก่งเพียงด้านเดียวค่ะ กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ